เป่ามันน่ะมันได้รอครับ
จะเอาอะไรจะเอาอะไรฮะ เดี๋ยวจะเอาอะไรลูก น้ำย่าย น้ำย่ายเสียวยังล่ะ พูดอ่ะ นกลูกเขาบินเขาบินชนกระจก โอ้ย
พักฟื้นพักฟื้น
มันไม่ยอมมันจะเอาให้ได้
ไอ้เขาพักฟื้นลูกเขากำลัง
มันจะตายลูกนกเขาจะตาย บินชนกระจก น่าจะวิ่นเนาะ
ว้ายข้อหัก บ่หักดอกสิวินวินสิ
จะเป็นบินแห้งเจ้าก็ได้
เอาหน้าไม่กินแล้วล่ะ
บินจังไหนคือบินแห้งแท้ เนี่ย นกเขา อ้วนเนาะ อันนี้ไม่ยอม <laughs> เบิ่งหัวมัน เป่าก่อนเป่าก่อนเป่าเป่า เป่าลูกเป่า
ตีนง่องหมดแล้ว
เอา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 
เอาให้ดมให้ดม
จักไผกับไผละบัดนี้
ให้ดมให้ดม
เอาเป่าก่อนเป่าก่อน
ขึ้นนะ ตีนแข็งหมดแล้วนี่เห็นบ่ได้ตายยัง
อีขวเบิ่งอีขว
เสียสุขาดหมดแล้ว
อ่ะอ่ะ ว่า เอาเป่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 าเร็วๆ
เอาข้าวเหนียวคือแขวขาวแท้ข้าวเหนียว
เหนียวรอจังเลย
เอาดมดม
เหนียวรอขนาดนั้นเห็นบอลบ่ยอมมันขึ้นมาจนได้
เอาดมดมดม อันนี้แล้วอันนี้แล้ว อันนี้ไปไปไทยนอกเนาะ เออ
ต้องเอาไว้บ่ให้มันเห็น มันยังสิบ่ไปกวน
เออ
เห็นบ่ถ้ามันเห็นน่ะ นั่นนั่นนั่น
เขาซักกระตุกหมดแล้ว ไปในห้องน้ำดีกว่า
<laughs>
ไงเป็นอีหยักษ์เหรอมึง
เบิ่ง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 มันหวานใช่มันสิย่างไปทางพุ่นล่ะ ลบบ่ทัน
เขาสิตายแล้วลูกให้เขาเออให้เขาได้พักฟื้นก่อน ให้เขาพักฟื้นลูก
จ้างกับเขาบ่ได้ มันต้องตาม
โอ้ยขาบหาง นี่
นั่น ได้กินบัดนี้บ่แล้วแล้วบัดนี้
นั่นไปเรื่องหางหลุดเลยแต่ได้ตุน
ได้กินเด้บัดนี้
ได้ตุนมัน
เอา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 
คาบหางจนหลุด
เอา กินมันอยู่ในห้องน้ำนะลูก
หางจนขาดออกหางไปง่าย